สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะฮะเรามาดู หนูนาจาก ทางโคน สกลนครนะครับที่บัวนะฮะที่บัวแฟนรายการฝากมาให้ผมนะฮะ ก็ ตอนนี้เชฟหวาน ทำเป็นผัดเผ็ดละ เชฟหวานใส่อะไรบ้างคะเนี่ย ใส่อะไรลงไปบ้าง
ใส่กระชายพริกไทย
มีกระชายพริกไทย
พริกขี้หนูใบมะกรูดต้นหอม
โอ้โหใบมะกรูดโอ้โหแซ่บๆเลยนะ
จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวก็
เราเสร็จเรียบร้อยละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนูนาผัดพริก โอ้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำอย่างไวเลยอ่ะ ทำอย่างไวเลย โอ้โหเสร็จแล้วครับ
มีอยู่
สองจานใหญ่นะ
ใช่ เนี่ยกันเริ่มเลย
โอ้โหจานมันเริ่มเลย จานละ200ครับ
ไม่อยู่หรอกพี่แหม
250นะ
นี่หนูแพงตายโล180ก็ยังไม่ขายกันเลย
อะไรหนูเนี่ยนะ
ใช่
หนูนี่แพงเหรอ
พี่
ลองกินดูหน่อยดิชิมหน่อยดิ
เดี๋ยวช็อต มาโต๊ะหน้าบ้าน
ไป ชิมหวานชิมหน่อยดิ
มารีวิวเลยเร็ว10 บาทเนาะ
เดี๋ยวผมขอชิมสักคำนี้ หนูนาผัดเผ็ดนะฮะดู ให้พี่ชิมคำนะ นี่ฮะหนูนาผัดเผ็ด เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่เกิดมา ไม่เคยทานหนูนา ผัดเผ็ดฝีมือเชฟหวาน เนื้อมันจะไม่แข็งนะ
กับข้าว
มาเลย
ร้อนๆเนี่ยพริกขี้หนู
โอ้โหบอกคลุกข้าวใช่ไหม เยี่ยมเลย มันอยู่ที่ว่าใครทำนะ โอ้โหนี่ฮะ หนูนาผัดเผ็ดนะครับ ขอบคุณพี่บัวแฟนรายการ YouTube ที่ทำคำพิเศษจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ให้ครอบครัวส่งมาให้จาก อำเภอพังโคนจังหวัด สกลนครครับ แล้วก็ฝีมือเชฟหวานนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แก้มตี